Robert Gascoyne-Cecil นายกรัฐมนตรีผู้วางหมากการเมืองอังกฤษสู่ศตวรรษใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum ภาคขยายความของสิ่งนี้ที่ระลึกถึง เพื่อนๆ เคยได้ยินชื่อ Lord Salisbury ไหมคะ เขาคือหนึ่งในบุคคลสำคัญที่กำหนดทิศทางการเมืองของอังกฤษในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ Robert Gascoyne-Cecil Marquess of Salisbury หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Lord Salisbury เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษถึง สาม สมัย รวมเวลากว่า สิบสาม ปี Lord Salisbury ไม่ได้เป็นเพียงนักการเมืองธรรมดา แต่เป็นทั้งนักคิด นักเจรจา และนักยุทธศาสตร์ ที่สามารถรักษาอำนาจของอังกฤษในเวทีโลก ท่ามกลางการแข่งขันทางอาณานิคม และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่รุนแรงในประเทศของเขาเอง Lord Salisbury เกิดเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หนึ่งแปดสามศูนย์ ในตระกูลขุนนางเก่าแก่ และเติบโตท่ามกลางการศึกษาระดับสูง ที่เน้นทั้งวิชาการและการบริหาร เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หนึ่งเก้าศูนย์สาม ที่แฮตฟิลด์เฮาส์ในบ้านประจำตระกูลของเขา แม้เกิดมาในตระกูลชั้นสูง แต่เส้นทางการเมืองของ Lord Salisbury กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาถูกวิจารณ์หนักในวัยหนุ่ม ถูกกีดกันจากพรรคตัวเองในบางช่วง แต่สุดท้ายก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจต่อรองสูง ทั้งในสภาและบนเวทีโลก Lord Salisbury เชื่อว่า sometimes mastery inactivity is the best strategy บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย ก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด เขาใช้วิธีรอให้สถานการณ์คลี่คลายเอง แทนที่จะเร่งแก้ปัญหาด้วยวิธีเสี่ยง เพราะเขาเข้าใจว่าการเมืองคือเกมยาว และทุกการเคลื่อนไหวต้องมีเป้าหมายชัดเจน เขาจัดการกับความตึงเครียดระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสในแอฟริกา โดยชะลอการเผชิญหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่อาจทำให้อังกฤษเสียผลประโยชน์ระยะยาว ในยุคของเขา อังกฤษมีอาณานิคมครอบคลุมทุกทวีป เขาใช้นโยบายที่เรียกว่า Splendid Isolation คือการให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของอังกฤษก่อนพันธมิตรอื่น ๆ เพื่อรักษาความเป็นกลางในความขัดแย้งภายในยุโรป แต่ก็พร้อมแทรกแซงเมื่อจำเป็น เพื่อปกป้องจักรวรรดิ นี่คือหมากล้อมทางการเมืองที่เขาใช้เพื่อรักษาความมั่นคงของอาณาจักรในช่วงที่เส้นทางการค้าและเส้นทางสายไหมสมัยใหม่ เริ่มมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ Lord Salisbury เป็นนักทูตฝีมือสูง เขามองว่าการทูตไม่ใช่การพูดคุย แต่คือการวางหมาก เพื่อให้คู่แข่งคิดว่าเขาชนะ ซึ่งในความจริงแล้วอังกฤษต่างหากที่ได้ประโยชน์มากกว่า เขาใช้วิธีนี้ในการจัดการปัญหาเขตแดนกับรัสเซียในเอเชียกลาง เจรจาขยายอิทธิพลในแอฟริกาและตะวันออกกลาง โดยเฉพาะในพื้นที่เชื่อมต่อเส้นทางสายไหม เขารู้ว่าการเพิกเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จะนำไปสู่ความปั่นป่วน เขาจึงสนับสนุนการปฏิรูปบางอย่าง เช่น การปรับปรุงสิทธิแรงงาน และการขยายสิทธิเลือกตั้ง แต่ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ระบบยังคงเสถียรภาพอยู่ Lord Salisbury ถูกวิจารณ์ทั้งจากสื่อและฝ่ายค้าน แต่เขาไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์ทำร้ายตนเอง เขามองว่าความล้มเหลวคือครูที่สอนให้เราวางกลยุทธ์ใหม่ และปรับปรุงการตัดสินใจในครั้งต่อไป Lord Salisbury คือผู้นำที่เข้าใจว่าการเมืองคือศิลปะแห่งความอดทน เขารักษาสมดุลของจักรวรรดิอังกฤษในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และใช้ทั้งการรอคอย การวางหมาก และการปรับตัวเพื่อคงอำนาจของประเทศไว้ เพื่อนๆ คะ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือบทเรียนที่ช่วยให้เราเก่งขึ้น อย่าง Lord Salisbury ที่ใช้ทั้งความอดทน และยุทธศาสตร์เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นความสำเร็จ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ร่วมระลึกถึงเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้ และร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเนเฟลติติสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ